สวัสดีมนุษย์โลกทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม TLEKANMAN Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงปราณอีกหนึ่งสายในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีการ spoil ตอนเรื่องหน้าในเนื้อเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับ ถ้าใครไม่อยากรู้ spoil ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงปราณอัสนีนะครับสำหรับผู้ใช้ปราณอัสนีในเรื่องจะมีปรากฏออกมาทั้งหมด 3 คนนั่นก็คือ คุอาจิมะจิโกโร่ ไคงาคุ อากาซึมะเซนอิสึ สำหรับกระบวนท่าของปราณอัสนีจะมีทั้งหมดด้วยกัน 6 กระบวนท่า แต่อากาซึมะเซนิสึได้คิดค้นขึ้นมาอีกหนึ่งกระบวนท่ารวมเป็น 7 กระบวนท่า คือ ปราณอัสนีกระบวนท่าที่ 1 สายฟ้าฟาด เป็นกระบวนท่าที่พุ่งเข้าหาเป้าหมายด้วยความเร็วสูง จนมองตามไม่ทัน และสังหารศัตรูในชั่วพริบตา พร้อมส่งเสียงฟ้าผ่าไปทั่วบริเวณ ปราณอัสนีกระบวนท่าที่ 2 ฟ้าแลบในคิมหันฤดู เป็นกระบวนท่าที่โจมตีด้วยการฟันดาบ พร้อมกับสร้างสายฟ้าออกไป 5 ครั้ง ปราณอัสนีกระบวนท่าที่ 3 ฝูงแมลงกระพือปีกดังกึกก้อง เป็นกระบวนท่าที่ปล่อยสายฟ้าออกไปโจมตีศัตรูจากทั่วทิศทาง ปราณอัสนีกระบวนท่าที่ 4 ฟ้าคำรน เป็นกระบวนท่าที่โจมตีโดยการสร้างลูกบอลไฟฟ้าที่ปล่อยกระแสไฟฟ้ารุนแรงไปโจมตีศัตรูจากระยะไกล ปราณอัสนีกระบวนท่าที่ 5 ฟ้าผ่าความร้อน เป็นกระบวนท่าที่โจมตีจากระยะไกล คล้ายกับฟ้าผ่า ปราณอัสนีกระบวนท่าที่ 6 นภากัมปนาต เป็นการที่ปล่อยพลังไฟฟ้าโจมตีเป้าหมายอย่างรุนแรงจากหลายทิศทาง ปราณอัสนีกระบวนท่าที่ 7 เทพสายฟ้า โอโนอิคาซึจิ เป็นท่าที่อากาซึมะเซนิสึคิดค้นขึ้นมาเพื่อที่วันหนึ่งเขาจะได้สู้เคียงข้างรุ่นศิษย์พี่ของเขาอย่างไคงาคุ กระบวนท่านี้จะเป็นการพุ่งเข้าหาศัตรูด้วยความเร็วระดับเทพ ซึ่งจะปรากฏเป็นมังกรอัสนีพุ่งสังหารศัตรูด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับปราณอัสนีนะครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผม สำหรับคลิปต่อๆไปจะเป็นปราณอะไร ก็กดติดตามเพื่อรอรับชมคลิปของผมได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ